สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนลนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีอะไรมาให้เราชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพากันมาเที่ยวคลองโอ่งอ่างนะคะ ปกติแล้วคลองโอ่งอ่างนี้ก็จะมีคนช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีคนมากินมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าร้านอาหารก็จะมีเยอะมากนะคะ พอเรามาวันนี้เรามาดึกนิดนึงนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะเงียบเหงานิดนึงค่ะ ถ้าสมมติว่าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะมาแถวนี้ได้นะคะ มีของกินเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วมาที่นี่เราก็สามารถเดินต่อไปที่เยาวราชได้ด้วยนะคะ ไม่ไกลกันค่ะ นี่ก็จะเป็นพวงมาลัยที่ทำจากกระดาษทิชชู่นะคะ
อันนี้สวย อันนี้สวย ไว้ติดผมไป
เออ แล้วทำไมมันทิชชู่มันแข็งเนาะ
เคลือบกาวค่ะ
อ๋อ สวยสวยสวย อ่ะ เดี๋ยวแวะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ต้นซอยไปถึงท้ายซอยเลยแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของขายนี่ก็จะมีข้างสองฝั่งทางนะคะ ก็จะมีร้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็อาหารอินเดียอะไรพวกนี้นะคะ ฝรั่งก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ มีนาเดินเร็วมากสงสัยจะมาดูคอนเสิร์ตที่เขาร้องเพลงกันอยู่นะคะเนี่ย ไปนั่งจักรยานไหม
เป็นความรักที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ฉันรักเธอ เราก็มั่วกันได้นะ ฉัน รักเธอผิดบ้าง แต่อย่าถาม ว่าเคยรักมากี่ครั้ง ว่าเคยผิดหวัง เจ็บช้ำมากี่หน รักเธอ ลงไป ที่ตา ฉัน ข้างในนั้นมี เพียง
ดึกแล้วคนจะโล่งมากเลยค่ะ ถ่ายรูปได้เต็มที่เลยค่ะ จะถ่ายตรง จุดไหนมุมไหนนะคะ ไม่มีใครมาแย่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็โพสไปโพสมาได้ทุกท่าเลยนะคะ มีซุ้มวาเลนไทน์ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ น่านั่งค่ะ แต่ละร้านนะคะ เราก็จะพาทุกคนเดินลัดเลาะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่คลองโอ่งอ่างเลยนะคะ เราก็จะเดินจากตีนสะพานจนถึงสุดซอยเลยนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสุดซอยนะคะ เราก็จะเดินย้อนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เขาเน้นขายกลางวันใช่ไหม กลางวันเขาก็จะมีขายของเต็มเลยนะคะ ซอยตรงนี้นะคะ ก็จะมีขายพวก gift shop พวก ของใช้อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่ามันก็สามารถเดินทะลุไปพาหุรัดได้นะคะ ก็จะมีตลาดสำเพ็งนะคะ ตอนกลางวันค่ะ ถัดไปนะคะ สามารถเดินทะลุไปเยาวราชได้ค่ะ เราก็จะเดินกลับมาฝั่งสะพานที่เราเดินเข้าไปครั้งแรกนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามนะคะ มันก็จะมีที่ ให้เช่าเรือนั่ง รอบกับคลองโอ่งอ่างนะคะ แต่เรามาดึกแล้วนะคะ เขาก็เลยปิดแล้ว เลยไม่ได้นั่งเรือกันนะคะ วันนี้เลยพาชมบรรยากาศรอบๆอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ